สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกประเด็นการลงทุนนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันว่าทำไมข้อมูลการลงทุนดูหาง่ายจัง แต่เออคนส่วนใหญ่ก็ยังพลาดกันอยู่ดี
สวัสดีครับ เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ จริง ๆ มีข้อมูลหนึ่งน่าสนใจมากจากดาวบ้านะครับ
อ๋อ ดาวบ้าที่ศึกษาพฤติกรรมนักลงทุนในอเมริกาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เขาพบว่าผลตอบแทนเฉลี่ยของนักลงทุนรายย่อยเนี่ย เอ่อ ต่ำกว่าตลาดเยอะเลยนะ เฉลี่ยเฉลี่ยแล้วมากกว่าปีละ สี่เปอร์เซ็นต์นะครับ
โห สี่เปอร์เซ็นต์ต่อปีนี้ไม่น้อยเลยนะคะ แสดงว่าไม่ใช่เพราะว่าเราไม่มีข้อมูล
ถูกต้องครับ ปัญหาหลักๆ เลย มันอยู่ที่พฤติกรรมของเราเองนี่แหละครับ ไม่ใช่ข้อมูลเลย
พฤติกรรมหมายถึงอะไรบ้างคะที่ทำให้เอ่อเรียกว่าเจ๊งกันไป
ก็วนๆ อยู่ไม่กี่อย่างครับ อย่างแรกเลย ความโลภ คืออยากรวยเร็ว อยากได้กำไรเยอะๆ ทันที
อืม พอนึกภาพออกค่ะ
แล้วพอตลาดมันไม่ได้ดั่งใจปุ๊บ ความกลัวก็มาแทนที่เลย รีบเทขายตอนตลาดตกใจ ทั้งที่บางทีมันอาจจะแค่ปรับฐานสั้นๆ เอง
ใช่เลยค่ะ ตอนตลาดแดง ๆ นี่ใจมันหวิวๆจริง ๆ นอกจากโลภกับกลัวแล้วล่ะคะ มีอย่างอื่นอีกไหม
ก็มีเรื่องเออการลงทุนแบบไม่มีแผนรองรับนะครับ ขาดระบบไปเลย หรือบางทีก็ไปเชื่อข่าวลือ เชื่อข้อมูลที่แบบไม่ได้กรองก่อน
อ๋อ พวกข้อมูลวงในอะไรแบบนั้นล่ะคะ
ประมาณนั้นครับ แล้วก็มีการซื้อๆขายๆบ่อยเกินไปที่เรียกว่า overtrade ทั้งที่จริง ๆ แล้วอาจจะยังไม่เข้าใจสินทรัพย์ตัวนั้นดีพอด้วยซ้ำ
แล้วเรื่องความเสี่ยงล่ะคะ
อันนี้จุดตายเลยครับ คือขาดการบริหารความเสี่ยงที่ดีพอ เช่น ทุ่มเงินทั้งหมดไปกับหุ้นตัวเดียว หรือสินทรัพย์ประเภทเดียวเลย
ฟังดูแล้วการจะรอดในสนามลงทุนยาวๆ นี่มันไม่ใช่แค่หาหุ้นเด็ด หรือว่าพึ่งดวงเลยนะคะ
ไม่ใช่เลยครับ
แต่มันต้องกลับมาที่เอ่อระบบคิดแล้วก็วินัยของเราเองจริง
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ การอยู่รอดในสนามเนี่ยสำคัญกว่าการพยายามทำกำไรสูงสุดระยะสั้น
ๆ เราจะสร้างเกราะป้องกันไม่ให้เจ๊งง่าย ๆ ได้อย่างไงบ้างคะ มีหลักการอะไรที่ควรยึดไว้บ้าง
ๆ ข้อแรกสุดเลยนะครับ ต้องเริ่มจากเข้าใจตัวเองก่อนเลย ต้องรู้ว่าเรารับความเสี่ยงได้แค่ไหน เป้าหมายเราคืออะไร สั้น กลาง ยาว
สำคัญมากเลยนะคะ เรื่องเป้าหมาย
และที่สำคัญมากๆ คือต้องใช้เงินเย็นเท่านั้นครับ เงินที่เราไม่เดือดร้อนถ้าเสียไป
จริงค่ะ ใช้เงินร้อนมาลงนี่กดดันแย่เลย แล้วหลักการต่อไปล่ะคะ
ข้อ สอง คือต้องเข้าใจในสิ่งที่เราจะลงทุนให้ลึกซึ้งจริง ๆ อย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์เคยบอกว่าเอ่อความเสี่ยงเกิดจากการไม่รู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่
อือหือ คมมากค่ะ
ใช่ครับ ถ้าเราไม่รู้ไม่เข้าใจเนี่ย ความโลภความกลัวมันจะครอบงำเราง่ายมาก ไม่ว่าจะหุ้นกองทุนหรืออะไรก็ตาม ต้องศึกษาก่อน
การไม่เข้าใจสินทรัพย์นี่เองที่มันโยงไปเรื่องการบริหารความเสี่ยง ซึ่งน่าจะเป็นหัวใจสำคัญอีกข้อใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ นี่คือหลักการข้อ สาม บริหารความเสี่ยงต้องมากกว่าคิดถึงกำไร การคุมขาดทุนเนี่ยสำคัญกว่าการไล่ล่ากำไรสูงสุดอีกนะครับ
หมายถึงยังไงคะ การคุมขาดทุน
ก็เช่น การกระจายความเสี่ยง ไม่ใส่ไข่ทุกใบในตะกร้าเดียว อาจจะตั้งจุด stop loss ไว้เลย หรือคิดถึงกรณีที่แย่ที่สุดก่อนลงทุนเสมอ
เหมือนเป็นการตั้งรับไว้ก่อน
ใช่ครับ เป็นเกราะกันความกลัวชั้นดีเลยเวลาตลาดมันผันผวน
แล้วเรื่องการจัดพอร์ตล่ะคะ ควรจะจัดทัพยังไงดี
นั่นก็หลักการข้อ สี่ ครับ การจัดสรรสินทรัพย์ลงทุนหรือ asset allocation คือไม่ใช่แค่ซื้อหุ้นหลาย ๆ ตัวนะ แต่ต้องกระจายไปในสินทรัพย์หลายประเภท
เช่นอะไรบ้างคะ
ก็เช่น หุ้น ตราสารหนี้ ทองคำ หรือถือเงินสดไว้บ้าง สินทรัพย์พวกนี้มันมักจะเคลื่อนไหวไม่เหมือนกัน มันช่วยลดความผันผวนโดยรวมของพอร์ตได้ เหมือนแนวคิดเอ่อ all weather portfolio นะครับ
อ๋อ ที่พยายามสร้างพอร์ตให้ทนได้ทุกสภาวะตลาด
ประมาณนั้นเลยครับทำให้พอร์ตเราไม่เหวี่ยงไปทางใดทางหนึ่งมากเกินไป
ฟังดูดีเลยค่ะ มีหลักการสุดท้ายไหมคะ
ข้อสุดท้ายแต่ทรงพลังมากคือ วินัยและแผนระยะยาวครับ ความสม่ำเสมอเนี่ยสำคัญกว่าความสมบูรณ์แบบอีกนะ
อย่างการทำ ดี ซี เอ เหรอคะ
ใช่ครับ ดี ซี เอ หรือการลงทุนถัวเฉลี่ยต้นทุน ก็เป็นเครื่องมือช่วยสร้างวินัยที่ดีมาก แล้วก็ต้องคอยทบทวนปรับพอร์ตตามแผนสม่ำเสมอ และเรียนรู้ไปเรื่อยๆ ครับ
สรุปก็คือ หัวใจสำคัญไม่ใช่การหาทางรวยเร็วที่สุด แต่คือการอยู่รอดให้ได้ในระยะยาว
ถูกต้องครับ
ต้องเข้าใจตัวเอง เข้าใจสินทรัพย์ บริหารความเสี่ยง จัดพอร์ตให้เหมาะ และสำคัญสุดคือมีวินัย
แม่นยำเลยครับ หลักการพวกนี้อาจจะฟังดูไม่หวือหวา ไม่เร้าใจ แต่มันคือรากฐานจริง ๆ ตลาดมักให้รางวัลคนที่มีวินัย อดทนอยู่ได้นานที่สุดครับ
อืม ไม่ใช่คนที่ฉลาดที่สุดเสมอไป
ใช่ครับ อาจจะไม่ใช่คนที่ฉลาดที่สุด
เป็นข้อคิดที่ดีมากๆเลยค่ะวันนี้
ครับผม ดังนั้นบางทีคำถามที่เราควรถามตัวเอง อาจจะไม่ใช่ว่าทำยังไงให้รวยเร็วที่สุด แต่อาจจะเป็นเอ่อเรามีระบบมีวินัย พอที่จะอยู่รอดในสนามนี้แบบยั่งยืนหรือยัง
การกลับมาทบทวนตัวเองด้วยคำถามนี้ น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีสู่ความมั่นคงในการลงทุนนะคะ
ใช่เลยครับ เป็นก้าวแรกที่สำคัญมากครับ